สวัสดีค่ะต้อนรับคุณผู้ชมทุกท่านเข้าสู่ช่วงเวลาของรายการ
สวัสดีค่ะ
Money Today ทันโลกการเงินค่ะ ทักทายกันคือวันจันทร์สี่ทุ่มนะคะ ยี่สิบ มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด อยู่กับเราสองคนเช่นเคยค่ะ คุณแพรณทิประดา และดิฉันแนสที่คำพรค่ะ
ค่ำคืนนี้เป็นค่ำคืนที่ทั่วโลกจับตามองนะคะ เนื่องจากวันเป็นวันประวัติศาสตร์ ที่จะเข้ารับดำรงตำแหน่งประธานาธิบดีสหรัฐนะคะของคุณโดนัลด์ทรัมป์เป็นสมัยที่สอง และในวันนี้เองค่ะก็ตรงกับวันจันทร์ที่สามของเดือนมกราคม ซึ่งเป็นวันหยุดนะคะ อาจจะทำให้ตลาดแต่ละตลาดในการซื้อขายสินทรัพย์ต่างๆนั้นมีวันและเวลาที่หยุดเร็วมากยิ่งขึ้นนะคะ เนื่องจากวันหยุดในช่วงของการรำลึกถึงมาร์ตินลูเทอร์คิงนั่นเองค่ะ แต่อย่างไรก็ตามนะคะ สิ่งหนึ่งที่มีการจับตากันอย่างต่อเนื่องในช่วงที่ผ่านมาก็คือนโยบายสำคัญของคุณโดนัลด์ทรัมป์หลังจากเข้าดำรงตำแหน่งแล้วจะมีผลกระทบต่อภาพรวมการลงทุน การค้าระหว่างประเทศของโลกอย่างไรนะคะ ซึ่งล่าสุดค่ะ ทางด้านของคุณโดนัลด์ทรัมป์นั้นจะมีการเข้าพิธีสาบานตนรับตำแหน่งประธานาธิบดีคนที่ สี่สิบเจ็ด ของสหรัฐอย่างเป็นทางการในวันนี้ซึ่งจะเป็นการดำรงตำแหน่งสมัยที่สอง และถือเป็นเหตุการณ์ประวัติศาสตร์ที่ประชาชนและสื่อมวลชน ทั้งในสหรัฐอเมริกาและทั่วโลกต่างให้ความสนใจ เนื่องอาจจากว่าเป็นจุดเริ่มต้นการเปลี่ยนแปลงครั้งสำคัญ ที่มีผลต่อทั้งสถานการณ์ในประเทศ ความสัมพันธ์ระหว่างประเทศในตลอดระยะเวลาอีก สี่ ปีข้างหน้าค่ะ พิธีการจะเกิดขึ้นอย่างยิ่งใหญ่และเคร่งครัดท่ามกลางการรักษาความปลอดภัยสูงสุดนะคะโดยคุณโดนัลด์ทรัมป์นั้นจะกล่าวคำสาบานตนเข้ารับตำแหน่ง ซึ่งคาดว่าจะดำเนินการโดยจอห์นโรเบิร์ตประธานศาลฎีกาสหรัฐในเวลา สิบสองนาฬิกาตามเวลาท้องถิ่น หรือตรงกับเวลา ยี่สิบสี่นาฬิกาเข้าสู่วันที่ ยี่สิบเอ็ด มกราคมตามเวลาของประเทศไทยค่ะ บริเวณโถงวงกลมใต้โดมของอาคารรัฐสภา โดยที่มีผู้นำต่างประเทศและบุคคลสำคัญมาร่วมพิธี นอกเหนือจากนี้นะคะ แหล่งข่าวที่ใกล้ชิดยืนยันว่าทรัมป์เตรียมลงนามในคำสั่งบริหารมากกว่า สองร้อย ฉบับในวันแรก เพื่อทำตามคำมั่นสัญญาที่เขาให้ไว้ในระหว่างการเลือกตั้ง โดยคาดว่าคำสั่งดังกล่าวจะครอบคลุมเรื่องความมั่นคงชายแดน การนเรเทศครั้งใหญ่ และการยกเลิกหลายโครงการที่รัฐบาลชุดก่อนได้ริเริ่มเอาไว้ การอภัยโทษแก่ผู้ต้องหาในเหตุโจมตีรัฐสภาสหรัฐ เมื่อวันที่ หก มกราคม และเพิ่มการผลิตน้ำมันและก๊าซ รวมถึงนโยบายอื่นๆนอกเหนือจากนี้ค่ะ ทรัมป์ยังได้ให้คำมั่นว่าจะยกเลิกคำสั่งบริหารที่สุดโต่งและโง่เขลาทุกฉบับของรัฐบาลไบเดน ภายในช่วงเวลาไม่กี่ชั่วโมงหลังเข้ารับตำแหน่งประธานาธิบดีค่ะ
ณตอนนี้ก็ถือว่าเป็นการนับถอยหลังแล้วนะคะเราจะได้เห็นโดนัลด์ทรัมป์นั่งเก้าอี้ผู้นำสหรัฐอย่างเป็นทางการค่ะนอกจากนโยบายเรื่องของภาษีแล้วก็การต่างประเทศที่ทั่วโลกจับตาแล้วถ้ามองไปที่ตัวคนอเมริกันเองก็อาจจะให้ความสนใจเรื่องของเทคโนโลยีสื่อโซเชียลอย่าง TikTok ด้วยนะคะก่อนหน้านี้จอดับหรือว่าจอดำไปค่ะแต่ว่ากลับมาได้นะโดยโดนัลด์ทรัมป์เนี่ยแหละค่ะซึ่ง
ค่ะ
TikTok ในสหรัฐล่าสุดมีการกลับมาให้บริการหรือว่า คนในสหรัฐสามารถกลับมาเล่นได้อีกรอบหนึ่งแล้วนะซึ่งตัวทรัมป์นี่แหละค่ะรับปากว่าจะเลื่อนเรื่องของการแบน TikTok ออกไปค่ะสำนักข่าว บี บี ซี รายงานค่ะบอกว่า TikTok นะคะกลับมาให้บริการแก่ผู้ใช้ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบ ล้านคนในสหรัฐอีกครั้งเมื่อวันอาทิตย์หรือว่า สิบเก้า มกราคมที่ผ่านมาค่ะหลังจากที่แอปนั้นหยุดให้บริการไปรอบหนึ่งนะคะในช่วงเย็นวันเสาร์จากการที่ถูกกฎหมายค่ะโดนแบนนะด้วยเหตุผลด้านความมั่นคงของชาติส่วนทางด้านของโดนัลด์ทรัมป์ว่าที่ประธานาธิบดีสหรัฐนะคะประกาศว่าจะออกคำสั่งพิเศษระงับการแบน TikTok ทันทีหลังจากที่ได้สาบานตนเข้ารับตำแหน่งแล้วค่ะซึ่งทรัมป์นั้นโพสต์นะคะลงบน Truth Social ค่ะบอกว่าตัวเขาขอร้องบริษัทต่างๆอย่าปล่อยให้ TikTok จอมืด จะออกคำสั่งฝ่ายบริหารในวันจันทร์นะคะเพื่อขยายระยะเวลาก่อนที่กฎหมายห้ามจะมีผลบังคับใช้เพื่อเราจะได้ทำข้อตกลงเพื่อปกป้องความมั่นคงของชาติได้ค่ะและนอกจากนี้ทรัมป์เองก็มีการเสนอนะคะให้มีการรวมกิจการกันระหว่าง ByteDance ซึ่งเป็นบริษัทแม่ของ TikTok และบริษัทใหม่ในสหรัฐโดยที่บริษัทในสหรัฐนะคะจะขอถือหุ้น ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ค่ะซึ่งภายใต้กฎหมายของสหรัฐนะคะประธานาธิบดีนั้นสามารถออกคำสั่งขยายเวลากำหนดเส้นตายได้ เก้าสิบ วันค่ะถ้ามีความคืบหน้าในการขายกิจการดังกล่าวนะคะ
นอกเหนือจากประเด็นดังกล่าวแล้วนะคะหนึ่งนโยบายสำคัญที่เป็นนโยบายเรือธงนะคะแล้วก็ได้รับเสียงสนับสนุนค่อนข้างมากช่วงที่ผ่านมาเป็นคะแนนนิยมที่เพิ่มมากยิ่งขึ้นให้กับโดนัลด์ทรัมป์นั่นก็คือการที่ออกนโยบายมาว่าจะสนับสนุนตลาดคริปโตเคอเรนซีนะคะได้ใจกลุ่มคนที่เป็นนักลงทุนคริปโตเคอเรนซีไปเต็มๆค่ะล่าสุดเนี่ยนะคะทางด้านของโดนัลด์ทรัมป์นอกเหนือจากจะออกกฎหมายสนับสนุนแล้วนะคะยังมีการออกเหรียญมีมซึ่งเป็นการออกเหรียญมีมทรัมป์และของภรรยาด้วยนะคะเมลานีค่ะสำนักข่าว
ค่ะ
บี บี ซี รายงานค่ะว่าว่าที่ประธานาธิบดีโดนัลด์ทรัมป์ได้เปิดตัวเหรียญมีมทรัมป์ในช่วงเวลาที่ทรัมป์เตรียมตัวรับตำแหน่งประธานาธิบดีคนที่ สี่สิบเจ็ด ของสหรัฐโดยทรัมป์คอยถือครองร่วมกันโดยบริษัท ซี ไอ ซี Digital และบริษัท ไฟว์ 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 ซึ่งเป็นบริษัทในเครือของ Trump Organization ด้านเว็บไซต์ คอยน์มาร์เก็ตแคป ดอท คอม รายงานว่าในช่วงบ่ายวันเสาร์ที่ผ่านมาหลังจากที่เหรียญเปิดตัวได้ไม่นานมูลค่าของเหรียญก็พุ่งขึ้นไปแตะเกือบ ห้าพันห้าร้อย ล้านดอลลาร์ค่ะนอกเหนือจากนี้แล้วนะคะภรรยาของคุณโดนัลด์ทรัมป์อย่างเมลาเนียทรัมป์นะคะก็เปิดตัวเหรียญมีมที่ชื่อว่าเมลาเนียด้วยเช่นเดียวกันไล่หลังการเปิดตัวคริปโตเคอเรนซีของโดนัลด์ทรัมป์ โดยมีการประกาศผ่านแพลตฟอร์มของ X ในวันอาทิตย์ที่ผ่านมาว่า เหรียญนี้เป็นสินทรัพย์คริปโตเคอเรนซีที่สามารถแลกเปลี่ยนถ่ายโอนได้ถูกสร้างและติดตามบนเครือข่ายบล็อกเชนโซลานาค่ะ นอกเหนือจากนี้นะคะทรัมป์ยังได้เล็งตั้งสภาที่ปรึกษาด้านคริปโต ซึ่งสำนักข่าวรอยเตอร์รายงานโดยอ้างแหล่งข่าวว่าทรัมป์กำลังวางแผนที่จะใช้อำนาจบริหาร Executive Power แต่งตั้งสภาที่ปรึกษาด้านคริปโตเคอเรนซีเพื่อลดภาระกฎระเบียบให้แก่บริษัทคริปโตและส่งเสริมการใช้สินทรัพย์ดิจิทัลในช่วงไม่กี่วันแรกของการเข้าดำรงตำแหน่ง
เป็นช่วงเวลาของประวัติศาสตร์เหมือนกันนะคะสำหรับเรื่องของคริปโตเคอเรนซีในตอนนี้นะสำหรับนโยบายของโดนัลด์ทรัมป์ค่ะขยับจากสหรัฐนะคะมาดูจีนกันบ้างค่ะกับนโยบายการเงินนะคะธนาคารกลางจีนค่ะหรือว่าแบงก์ชาติจีนนะประกาศคงดอกเบี้ย แอล พี อาร์ ประเภทหนึ่งปีและห้าปีค่ะ ธนาคารกลางจีนหรือว่า พี บี โอ ซี นะคะได้ประกาศคงอัตราดอกเบี้ยเงินกู้ลูกค้าชั้นดีหรือว่า แอล พี อาร์ ประเภทหนึ่งปีคงเอาไว้นะคะที่ระดับ สามจุดหนึ่งเปอร์เซ็นต์ และคงอัตราดอกเบี้ย แอล พี อาร์ ประเภทห้าปีคงเอาไว้ที่ระดับ สามจุดหกเปอร์เซ็นต์ ในวันนี้ค่ะเนื่องจากการอ่อนค่าของเงินหยวนนะคะทำให้ธนาคารกลางจีนไม่สามารถผ่อนคลายนโยบายการเงินได้ค่ะ สำนักข่าว ซี เอ็น บี ซี รายงานนะคะบอกว่าการประกาศคงอัตราดอกเบี้ย แอล พี อาร์ มีขึ้นก่อนที่โดนัลด์ทรัมป์จะเข้าพิธีสาบานตนรับตำแหน่งประธานาธิบดีสหรัฐในวันนี้ค่ะขณะที่เงินหยวนในตลาดต่างประเทศเองก็อ่อนค่าลงไปนะคะกว่า สามเปอร์เซ็นต์ นับตั้งแต่ตัวทรัมป์ได้รับชัยชนะในการเลือกตั้งเมื่อช่วงต้นเดือนพฤศจิกายนของปีที่แล้วค่ะขณะที่เงินหยวนในตลาดภายในประเทศเองก็อ่อนค่าลงไปนะคะแต่ระดับต่ำสุดในรอบเกือบ สิบหก เดือนค่ะซึ่งอัตราดอกเบี้ย แอล พี อาร์ ประเภทหนึ่งปีเป็นอัตราดอกเบี้ยอ้างอิงนะคะในการกำหนดอัตราดอกเบี้ยเงินกู้ระยะสั้นส่วนอัตราดอกเบี้ย แอล พี อาร์ ประเภทห้าปีนั้นเป็นอัตราดอกเบี้ยอ้างอิงในการกำหนดอัตราดอกเบี้ยระยะยาวเช่นอัตราดอกเบี้ยเงินกู้จำนองค่ะ
พูดถึงจีนนะคะ มีแหล่งข่าวระบุว่าทรัมป์เองค่ะ มีแผนที่จะเดินทางเยือนจีนในช่วงระยะเวลา หนึ่งร้อย วันแรกในการทำงานด้วยนะคะ หลังจากช่วงสัปดาห์ที่ผ่านมานะคะ มีการหารือกับทางด้านของคุณสีจิ้นผิง ผู้นำของจีนผ่านทางโทรศัพท์เป็นไปอย่างชื่นมื่นนะคะ
ค่ะ
เดี๋ยวเราทิ้งท้ายเบรกนี้กันที่ World Roundup ค่ะ แล้วพักกันสักครู่มาประเมินทิศทางเศรษฐกิจและนโยบายการเงินไทยค่ะ ภายใต้รัฐบาลของโดนัลด์ทรัมป์จะถูกกระทบอย่างไรบ้างช่วงหน้ากลับมาติดตามกันค่ะ
กองทุนการเงินระหว่างประเทศหรือ ไอ เอ็ม เอฟ เปิดเผยรายงานแนวโน้มเศรษฐกิจโลก คาดว่าเศรษฐกิจโลกขยายตัว สามจุดสามเปอร์เซ็นต์ ในปีนี้ จากเดิมที่คาดการโต สามจุดสองเปอร์เซ็นต์ นอกจากนี้ ไอ เอ็ม เอฟ คาดว่าเศรษฐกิจสหรัฐจะขยายตัว สองจุดเจ็ดเปอร์เซ็นต์ ในปีนี้ จากเดิมคาดการที่ระดับ สองจุดสองเปอร์เซ็นต์ ขณะที่ ไอ เอ็ม เอฟ ปรับลดคาดการเศรษฐกิจของยูโรโซนอยู่ที่ หนึ่งเปอร์เซ็นต์ ในปีนี้จากเดิมที่ หนึ่งจุดสองเปอร์เซ็นต์ และคาดว่าเศรษฐกิจจีนจะมีการขยายตัว สี่จุดหกเปอร์เซ็นต์ ในปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด จากเดิมคาดการณ์ที่ระดับ สี่จุดห้าเปอร์เซ็นต์ สำนักข่าวบลูมเบิร์กรายงานว่าการหยุดยิงระหว่างอิสราเอลและกลุ่มฮามาสที่ล่าช้ามาอย่างยาวนานในสงครามกาซาเริ่มมีผลบังคับใช้แล้ว หลังกลุ่มฮามาสปล่อยตัวประกันหญิง สาม คนเพื่อแลกกับตัวประกันชาวปาเลสไตน์ เก้าสิบ คนที่ถูกคุมขังในเรือนจำของอิสราเอล ซึ่งถือเป็นการหยุดยิงครั้งแรกนับตั้งแต่เกิดสงครามเมื่อเดือนพฤศจิกายนปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก โดยการหยุดยิง หก สัปดาห์ครั้งนี้มีเป้าหมายเพื่อปล่อยตัวประกันชาวอิสราเอล สามสิบสาม คน และชาวปาเลสไตน์หลายร้อยคนที่ถูกคุมขังในเรือนจำของอิสราเอล วินฟ้าบริษัทผลิตรถยนต์ไฟฟ้าหรือ อี วี จากเวียดนามได้ประกาศเปิดตัวรถ อี วี รุ่นแรกสำหรับตลาดอินเดียอย่างเป็นทางการ วินฟ้าซึ่งจดทะเบียนหุ้นในตลาด NASDAQ ได้เปิดตัวรถยนต์ เอส ยู วี ระดับพรีเมียม ซึ่งเป็นรถยนต์ที่ใช้ไฟฟ้าทั้งหมด สอง รุ่น การเปิดตัวครั้งนี้ถือเป็นก้าวสำคัญของวินฟาสในตลาดรถยนต์ไฟฟ้าที่มีแนวโน้มเติบโตในอินเดีย และคาดว่ารถทั้งสองรุ่นจะตอบสนองความต้องการด้านการใช้รถยนต์พลังงานไฟฟ้าของผู้บริโภค และสร้างมาตรฐานใหม่ในอุตสาหกรรมการขนส่งที่เป็นมิตรกับสิ่งแวดล้อมในอินเดีย
ช่วงที่ สอง ของ Money Today ค่ะ คืนนี้เรามีสัมภาษณ์พิเศษมาฝากกันนะคะ กับวาระสำคัญในคืนนี้ค่ะ
ค่ะ
คุณโดนัลด์ทรัมป์จะรับตำแหน่งผู้นำสหรัฐอย่างเป็นทางการนะคะ หลายฝ่ายกังวลค่ะ ทางนโยบายเรื่องการขึ้นภาษีรวมถึงเรื่องของนโยบายการเงินด้วยนะคะ ว่าจะกระทบอย่างไรสำหรับเศรษฐกิจโลก รวมถึงเศรษฐกิจไทยด้วยนะคะ วันนี้เรามีการสัมภาษณ์ดรเศรษฐพุฒิ สุทธิวาทนฤพุฒิผู้ว่าการธนาคารแห่งประเทศไทยค่ะ กับแนวทางนะคะในการดำเนินนโยบายการเงินในปีนี้ แล้วก็เปิดเหตุผลด้วยนะคะว่าทำไมแบงก์ชาติไม่ลดดอกเบี้ย และปีนี้ค่ะ เราจะมีโอกาสในการลดดอกเบี้ยมากน้อยแค่ไหนนะคะ ติดตามเลยค่ะ
เชิญค่ะ
เราดูสามตัวหลักในการตัดสินใจใช่ไหมที่เราพยายามที่จะชั่งอยู่ตลอดเวลาแล้วก็แล้วแต่บริบทแล้วแต่จังหวะเนี่ยน้ำหนักที่เราให้ในแต่ละเรื่องมันก็จะไม่เหมือนกันนะฮะก็คือสามเรื่องก็คือเนี่ยอัตราการเติบโตเศรษฐกิจซึ่งเราอยากให้มันเข้าใกล้เคียงกับไอ้ศักยภาพของเรานะซึ่งอย่างที่ว่าเนี่ยบวกลบนะอยู่ที่ประมาณ สามเปอร์เซ็นต์ เงินเฟ้อนะฮะก็อยากให้มันเข้ากรอบนะฮะ หนึ่งถึงสามเปอร์เซ็นต์ นะครับแล้วสุดท้ายตัวที่สามที่ช่วงหลังก็สำคัญก็คือเรื่องของเสถียรภาพของเรื่องการเงินนะฮะ เรื่อง financial stability อะไรต่างๆซึ่งอันเนี้ยไอ้ตัวที่ที่มันก็มีหลายมิติของเรื่องเสถียรภาพการเงินแต่ไอ้ตัวตอนนี้ที่สำคัญของง่ายก็เนี่ยหนี้ครัวเรือนของเราที่มันสูง ซึ่งเทรนด์ของหนี้ครัวเรือนใช่ไหมที่ของถ้าดูง่ายๆเอาตัวเลขที่คนใส่ใจหนี้ครัวเรือนต่อ จี ดี พี เนี่ยใช่ไหมฮะ หนึ่งในระดับที่สูง <laughs> เกินมา เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ตอนนี้ก็ค่อยๆเริ่มลงมาแล้วนะฮะเราก็อยากเห็นมันเนี่ยค่อยๆค่อยๆลงมาต่อเนื่องนะฮะลงเร็วไปก็ไม่ได้ไม่ดีเพราะถ้าลงมันลงเร็วไปเศรษฐกิจมันก็จะกระทบเศรษฐกิจการเติบโตของเศรษฐกิจอะไรต่างๆใช่ไหมแต่ถ้าไม่ลงเลยใช่ไหมฮะหรือยิ่งขึ้นไปอีกเนี่ยโอ้โหผมว่าแบบมันจะส่งสัญญาณที่มันค่อนข้างไม่ดีเลยว่าแบบไอ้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 ความเปราะบางของเศรษฐกิจเราไม่ได้แก้ไขอะไรต่างๆเนี่ยต่างๆถึงแม้เราเห็นปัญหามาเรตติ้งต่างๆ flag ว่านี่เป็นปัญหาแล้วถ้ายังปล่อยให้นี่มันเร่งขึ้นไปไอ้นี่ไม่ดีนะฮะแต่ว่าเข้าใจว่าใช้ speed หนึ่งควรลงแต่ก็ลงในอัตราที่มันมัน พอเหมาะเหมาะสมสามเรื่องถูกไหมฮะโอเคกลับมาที่คำถามเมื่อกี้ก็คือว่าเราก็ต้อง balance ตัวนี้เดิมใช่ไหมที่เราเนี่ยก็บอกเฮ้ยเราดูภาพรวมเศรษฐกิจไอ้ตัวอันแรกในเศรษฐกิจการเติบโตเออก็ดูเหมือนค่อยๆเข้าเทรนด์ใช่ไหมฮะปีนี้ สองจุดเจ็ด ปีหน้า สองจุดเก้า ซึ่ง สองจุดเก้า คือใกล้เคียงสามคือใกล้เคียงศักยภาพ เงินเฟ้อแนวโน้มนะฮะปีนี้ใช่ต่ำกว่าเป้า ปีหน้าก็น่าจะเข้าเนี่ยนะฮะ หนึ่งกว่าใช่ก็อยู่ในกรอบต่ำแต่ซึ่งก็จริงๆถ้าถามผมก็โอเคเพราะว่าเราก็มีปัญหาเรื่องของค่าครองชีพที่มันสูงเราก็ไม่อยากเห็นเงินเฟ้อที่สูงที่จะทำให้ค่าครองชีพคนเนี่ยมันมันสูงโดยเฉพาะในภาวะปัจจุบันเนี่ยซึ่งไอ้รายได้ของคนเนี่ยมันไม่ค่อยโตเราก็ต้องระวังเรื่องของค่าครองชีพนะแต่ไอ้สองตัวนี้เดินนะก็แบบเฮ้ยดูค่อนข้างโอเคไม่ใช่อย่าเรียกว่าชิวๆแต่เข้าใช่ไหมก็คือถ้ามองในแง่ outlook อ่ามันก็ดูจะเข้ากรอบไอ้ตัวที่สามที่ concern ก็คือเรื่อง หนี้ครัวเรือนใช่ ซึ่งไอ้ตัวเนี้ยอย่างที่เรียนนั่นเลยก็อยากจะเห็นมันค่อยๆค่อยๆทยอยลงใช่ไหมฮะเราพูดง่ายๆคือตอนแรกก็ให้ weight กับไอ้ตัวตัวที่อ่าตัวที่สามเป็นตัวสำคัญเพราะไอ้หนึ่งกับสองดูเหมือนมันกำลังไปโอเค แต่ทุกอย่างที่บอกเราเราไม่ได้ยึดติดนะฮะหมายความว่าแบบเฮ้ยมันต้องเป็นอย่างนี้ห้ามเปลี่ยนดื้ออะไรหัวเหลี่ยมหัวอะไรไม่ถูกไม่ใช่ก็ก็ดูไปแล้วก็พร้อมที่จะจะปรับนะฮะเลยถามว่าอ่ะช่วงหลังเริ่มเห็นอะไร ไอ้ balance ระหว่างสามเนี่ยมันก็มีสิทธิ์ที่จะ ปรับเปลี่ยนเช่นว่า เราก็เห็นช่วงหลังโดยเฉพาะตัวเลขอย่าง คิว สาม นะฮะสินเชื่อเนี่ยที่มันนะฮะมีการชะลอหดตัวอะไรต่างๆนะฮะคือถ้าเรื่องของสินเชื่อเนี่ยมันมีการหดตัวของมันอยู่นะฮะด้วยความเสี่ยงที่เราคุยเนี่ยที่ความเสี่ยงสูงคนก็ไม่ค่อยอยากปล่อยเนี่ยไอ้เนี่ยไอ้สัดส่วนของไอ้หนี้ครัวเรือนต่อ จี ดี พี โดยกลไกของมันก็จะมีการชะลอตัวลงและไอ้การที่เราจะต้องแบบให้น้ำหนักกับตัวนี้เยอะมากใช่ไหมในการเซ็ตดอกเบี้ยมันก็จะลดลงใช่ไหมเพราะของง่ายที่เรา balance ไอ้เรื่องดอกเบี้ยตลอดเวลาก็คือถ้าลดดอกเบี้ยใช่มันลดภาระหนี้แต่ว่ามันก็มีแนวโน้มที่จะทำให้ไอ้สินเชื่ออะไรต่างๆเนี่ยมันโตเร็วขึ้นนะเพราะจริงๆถ้าดูไอ้ที่สินเชื่อในอดีตที่มันวิ่งขึ้นมาเยอะตอนนั้นก็เป็นช่วงที่ดอกเบี้ยมันมันต่ำมากนะ จากการศึกษาเนี่ย หลายประเทศข้ามประเทศอะไรเนี่ยที่ทางหน่วยงานต่างๆอย่าง บี ไอ เอส อะไรเขาศึกษาเนี่ยนะฮะแล้วเราเองก็โอเคก็ดูแล้วก็เห็นก็มีที่มาที่ไปอะไรอย่างเงี้ยที่มันพอ make sense สัดส่วนหนี้ครัวเรือนต่อ จี ดี พี เนี่ยไม่น่าจะเกิน แปดสิบเปอร์เซ็นต์ เพราะว่ามันมันถ้ามันสูงกว่านั้นนะถ้ามันเกิดช็อกอ่ะ มันโอกาสที่มันจะเป๋มันจะง่ายกว่านะฮะโอเคแต่อีกเราเข้าใจว่าเนี่ยตอนนี้มันยังไกล <laughs> จากตรงนั้นการที่ไปถึงตรงนั้นเนี่ยมันก็ต้องทำแบบค่อยเป็นค่อยไปนะฮะทำเร็วเกินไป
อ่า
ก็ไม่ดีเพราะว่าถ้าทำเร็วเกินไปเศรษฐกิจมันก็จะกระทบกระทบนะฮะไอ้ต่างๆมันก็จะชะลอตัวลงแต่ไม่ทำเลยนะฮะหรือทำช้าเกินไปก็อีกอะมันทำให้เหมือนกับความสามารถของเราที่ถ้าถ้าเจอช็อคขึ้นมามันก็จะรองรับช็อคต่างๆก็จะน้อยลงครับถ้าถามว่าเทรนด์ก็คืออยากเห็นให้มันเนี่ยลงไป
ลงมาสู่ระดับแปดสิบ
แปดสิบเนี่ยน่าจะดีกว่า แต่ว่าคงใช้เวลาครับมันและบ้านเรามันดันเป็นรูปแบบหน้าตาของหนี้ครัวเรือนนะฮะเอ่อมันดันเป็นในรูปแบบที่แบบแก้ไม่ง่ายเอ่อมันมีไอ้ประเทศอื่นนะฮะที่มีหนี้ครัวเรือนสูงเนี่ยมันมักจะเป็นมาจากพวกเอ่อเอ่อ
ครับ บ้าน
บ้านใช่ใช่ใช่ของเราบ้านน้อยบ้านมันแค่หนึ่งในสามใช่เลยอ่ามันเป็นไอ้พวกเนี้ยครับใช่มอเตอร์ไซค์รถยนต์
เอ่อมอเตอร์ไซค์ มอเตอร์ไซค์ รถยนต์
credit card P-loan อะไรต่างๆซึ่งตอนที่มันเป็นบ้านในข้อดีคือถ้าราคาบ้านมันขึ้นเนี่ย ไอ้หนี้เออใช่มันเหมือนหนี้ต่อทุนไอ้หนี้ต่อราคามันจะจะจะลดลง
นี่ก็ลดลงไปทันที
แต่ด้วยความของเราเนี่ยมันไม่มีมันมันไม่มี asset ก็มีรถแต่ไอ้รถราคา
ราคาลงราคาลง
ใช่ ไปละ
ลงเท่าตัว
ใจลงหนักก็ไปใหญ่เออมันเลยมันเลยการแก้มันเลยลำบากเลยผมบอกว่าไอ้การแก้หนี้จริงๆบ้านเราให้แบบมันมันแบบถ้าจะแก้อย่างยั่งยืนนะมันมันมันแก้ด้วยแค่หนี้ไม่ได้ มันต้องแก้ด้วยการแก้
รายได้
รายได้ใช่ครับ เพราะว่าเรามันจะมี gap ระหว่างรายได้กับรายจ่ายอยู่ถ้าไม่แก้ตรงรายได้มันก็มันก็แก้ไม่ได้อย่างยั่งยืนครับ และเรื่องหนึ่งที่เราต้องพยายาม balance ตลอดเวลาเนี่ยเรื่องการแก้ไขปัญหาพวกนี้คือการที่จะช่วยลูกหนี้กลุ่มที่ที่ที่มีความจำเป็นที่ควรที่จะช่วยนะฮะกับเรื่องปัญหาของไอ้ moral hazard เนี่ยฮะไอ้ที่ที่ไปสร้างแรงจูงใจที่ผิดเพี้ยนนะฮะคือคือถ้าแบบมีการ
ครับ โอเค ครับ
แบบคน expect ว่าจะต้องคุณจะมีปัญหาแล้วจะได้รับความช่วยเหลือเนี่ยสิ่งที่จะเกิดขึ้นในระบบก็คือทุกคนก็จะเริ่มไม่จ่ายซึ่งซึ่งผมบอกว่าอันนี้เป็นยาพิเศษนะฮะ
ครับ ครับ
เป็นต้องถือว่าเป็นยาแรงนะฮะเทียบกับเข้าใจนะปัญหาเราเนี่ยลูกหนี้เนี่ยเจอปัญหาเยอะแต่ว่าต้องเทียบกับที่อื่นประเทศอื่นนะฮะมาตรการต่างๆที่เราออกมาเนี่ยในเรื่องของการช่วยลูกหนี้เนี่ยต้องถือว่าค่อนข้างเข้มข้นเอ่อแล้วก็ cover กลุ่มลูกหนี้นะฮะเอ่อค่อนข้างเอ่อในจำนวนที่ไม่น้อยนะฮะไอ้ตัวที่เราคุยกันเนี่ยไอ้คุณสู้เราช่วยเนี่ยนะใช่มันมีกลุ่มที่ที่ที่เข้าขายเนี่ยแบบสินเชื่อบ้านไม่เกินห้าล้านไปรถยนต์เท่านู้นเท่านี้อะไรอย่างต่างๆนะฮะแล้วก็ได้ไอ้ไอ้ไอ้ยอดที่ที่คุณสันติได้กล่าวถึงเนี่ยจำนวนบัญชีเอ่อเนี่ยสองล้านบัญชี
ครับ
อะไรอย่างเงี้ยแต่ว่ามันไม่ใช่แค่มาตรการนี้มาตรการเดียวที่เรามีเรามีมาตรการที่ที่เรียนไม่แค่ไอ้ไอ้เรื่องของการให้สินเชื่อเป็นธรรมซึ่งเน้นเรื่องของการปรับโครงสร้างหนี้ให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 ้คนนะฮะด้วยไอ้ตัวเนี้ยเออผมถือว่าเป็นยาที่ค่อนข้างค่อนข้างแรงนะฮะแล้วก็ค่อนข้างค่อนข้างเฉพาะครับเออมันไม่เป็นอะไรที่เราควรที่จะใช้บ่อยบ่อยจนเกินไปครับ
ครับ ครับ ครับ
คุณผู้ชมสามารถเจาะลึกนะคะในมุมมองของธนาคารแห่งประเทศไทยต่อทิศทางของเศรษฐกิจโลก เศรษฐกิจไทยและนโยบายการเงินได้เพิ่มเติมนะคะ ผ่านทางเว็บไซต์ของเราค่ะ หรือว่า YouTube นะคะ Money and Banking Channel ได้ค่ะ แล้วก็อ่านเพิ่มเติมได้ในวารสารการเงินธนาคารนะคะ นี่ก็เป็นความเคลื่อนไหวสัมภาษณ์พิเศษที่นำมาฝากกันในเบรกนี้ค่ะ เดี๋ยวเราไปพักกันสักครู่นะคะ ช่วงหน้ากลับมาจัดพอร์ตการลงทุนในหุ้นไทยกันค่ะ
ข้อมูลโดยการเงินธนาคาร
ตามข่าวกันต่อกับ Money Today ค่ะ มาดูมุมมองเศรษฐกิจกันต่อเลยนะคะ โดยเฉพาะมุมมองเกี่ยวกับการกลับมาเป็นผู้นำสหรัฐนะคะของโดนัลด์ทรัมป์นั่นเองค่ะ จากทางบล. InnovestX นะคะ โดยทางบล. InnovestX ค่ะ มองว่าเศรษฐกิจนั้นผันผวนสูงนะคะ ให้เน้นเก็งกำไรค่ะ โดยทางคุณสุกิจอุดมสิริกุล กรรมการผู้จัดการสายงานวิจัยบล. InnovestX จำกัด เปิดเผยนะคะว่าบล. InnovestX เรือธงด้านการลงทุนภายใต้กลุ่ม เอส ซี บี เอ็กซ์ ประเมินภาพรวมการลงทุนสำหรับปีนี้ค่ะ ปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นั้นจะอยู่ในสภาพของความผันผวนสูง ผลตอบแทนต่ำ โดยเศรษฐกิจโลกนะคะจะถูกขับเคลื่อนด้วยแรงสำคัญ สี่ ที ค่ะ ได้แก่ Transition การเปลี่ยนผ่านจากภาวะเงินเฟ้อสูง มาสู่ภาวะ Soft Landing สอง Trump การกลับมาของนโยบาย America First สาม เทคโนโลยี พลังขับเคลื่อนจาก เอ ไอ และเทคโนโลยีสีเขียว สี่ Turmoil ความปั่นป่วนทั่วโลก อันเนื่องมาจากความขัดแย้งระหว่างประเทศค่ะ ส่วนทางด้านของเศรษฐกิจไทยนะคะ คาดการณ์ว่าจะเติบโตที่ สองจุดเจ็ดเปอร์เซ็นต์ ค่ะ ความท้าทายส่วนใหญ่นะคะ จะเกิดจากนโยบายของคุณโดนัลด์ทรัมป์ทางด้านของเศรษฐกิจและต่างประเทศ ขณะที่นโยบายการเงินขึ้นอยู่กับการลดดอกเบี้ยของธนาคารแห่งประเทศไทยค่ะ ซึ่งถ้าหากลดช้านะคะก็จะทำให้เศรษฐกิจในประเทศนั้นชะลอตัวยิ่งขึ้น ส่วนนักท่องเที่ยวนั้นคาดการณ์ว่าจะเพิ่มขึ้นเป็น สี่สิบ ล้านคน ด้านการส่งออกมีแนวโน้มไม่ขยายตัวค่ะ กลยุทธ์การลงทุนที่เหมาะนะคะ คือการลงทุนแบบเก็งกำไร มองสินทรัพย์ที่น่าลงทุนคือทองคำ ตราสารหนี้คุณภาพดีใน หนึ่ง เอช ยี่สิบห้า ตลาดหุ้นผันผวน เน้นไปที่เชิงรับและหุ้น value ที่มีการฟื้นตัว แนะนำนะคะเลือกลงทุนในตลาดหุ้นสหรัฐ จีน อินเดีย และเวียดนามค่ะ
ความผันผวนเนี่ยปีนี้ค่อนข้างสูงนะครับ แล้วก็ การเลือกสินทรัพย์ที่เติบโตได้หรือมีคุณภาพยังเป็นหัวใจสำคัญนะครับ แล้วก็ในส่วนของ Asset ที่ปีนี้ยังน่าสนใจเนี่ยเราก็คงยังมองหุ้นแหละนะเพราะว่าถ้าเราดูตัวของดอกเบี้ยดูของพันธบัตรเองจริงมันก็เริ่มที่จะนิ่งแล้วนะมูลค่ามันไม่ค่อยน่าจะเปลี่ยนแปลงเท่าไหร่แล้วนะครับหุ้นเองเราก็คงสนใจหุ้นอเมริกาเป็นหลักนะครับอันนี้คงจะเป็นภาพรวมแล้วก็ในแง่ของตัวของตลาดหุ้นไทยเนี่ยผมคิดว่าเป็นโอกาสของจังหวะในการเข้าไปเลือกนะครับแล้วก็อาจจะมีการผสมการเรียกว่าลงทุนระยะสั้นอยู่บ้างนะเพราะจังหวะของดัชนีคงจะเป็นการแกว่งตัวมากกว่า
ทางด้านของตลาดหุ้นไทยนะคะ คาดว่ากำไรสุทธินั้นจะเติบโต ยี่สิบสองเปอร์เซ็นต์ year on year ค่ะ โดยมองเป้าหมาย Set Index นะคะอยู่ที่ หนึ่งพันห้าร้อยห้าสิบ จุด แนะนำหุ้นขนาดใหญ่ค่ะ เน้นตั้งรับในกลุ่มที่มีสัดส่วนภายในประเทศสูงในธีม ธีมแรกนะคะ Value ได้แก่ เอ โอ ที บี บี แอล ซี พี โอ สอง ค่ะ Dividend ได้แก่ เอ พี บางจาก แอล เอช Hotel และ สาม Laggard นะคะได้แก่ บี ซี เอช จี พี เอส ซี Home Pro และ สี่ Mid Small Cap Growth ได้แก่ อมตะ เอ ยู แล้วก็ Inset ค่ะ
เป็นแนวทางการลงทุนในตลาดหุ้นไทยที่ประเมินมาฝากกันนะคะ จากทางด้านของบริษัทหลักทรัพย์ InnovestX ค่ะ ไปติดตามกันต่อนะคะ ในช่วงที่ผ่านมาค่ะ สิ่งหนึ่งที่จะวัดหรือว่าบ่งชี้ถึงภาวะเศรษฐกิจของไทยได้นะคะ ว่าแนวโน้มนั้นจะมีการฟื้นตัวหรือว่ามีโอกาสปรับตัวดีขึ้นหรือไม่ หนึ่งในดัชนีชี้วัดก็คือเรื่องของความเชื่อมั่นภาคอุตสาหกรรมนะคะ ซึ่งล่าสุดค่ะสำหรับเดือนธันวาคมที่ผ่านมาดัชนีความเชื่อมั่นภาคอุตสาหกรรมนั้น ยังคงมีทิศทางของการย่อตัวลงนะคะ เนื่องจากกำลังซื้อยังคงแผ่วและอุตสาหกรรมยานยนต์ยังเป็นปัจจัยที่ฉุดรั้งค่ะ คุณเกรียงไกรเทียนนุกูล ประธานสภาอุตสาหกรรมแห่งประเทศไทยหรือสอท ได้เปิดเผยผลสำรวจดัชนีความเชื่อมั่นภาคอุตสาหกรรมประจำเดือนธันวาคม อยู่ที่ระดับ เก้าสิบจุดหนึ่ง ปรับตัวลดลงจาก เก้าสิบเอ็ดจุดสี่ ในเดือนพฤศจิกายน เป็นผลจากการผลิตภาคอุตสาหกรรมชะลอตัวลงค่ะ หลังจากที่เร่งตัวขึ้นในเดือนก่อนหน้าประกอบกับเดือนธันวาคมนั้นมีจำนวนวันในการทำงานน้อยนะคะ มีวันหยุดต่อเนื่องในช่วงเทศกาลปีใหม่ และได้รับผลกระทบจากสถานการณ์น้ำท่วม สภาพอากาศแปรปรวน โดยเฉพาะอย่างยิ่งในพื้นที่ภาคใต้ที่ยังไม่คลี่คลาย ส่งผลทำให้กิจกรรมทางด้านเศรษฐกิจชะลอตัวลงค่ะ ในขณะที่อุปสงค์ภายในประเทศนั้นก็ชะลอตัวด้วยเช่นเดียวกัน สะท้อนจากยอดขายสินค้าในกลุ่มอุตสาหกรรมยานยนต์ยังคงหดตัว สามสิบเอ็ดจุดสามสี่เปอร์เซ็นต์ นะคะ ในเดือนพฤศจิกายนนอกจากนี้สถาบันการเงินก็มีความระมัดระวังในการปล่อยสินเชื่อ ปัญหาหนี้ภาคครัวเรือนยังคงบั่นทอนความสามารถในการใช้จ่ายและกำลังซื้อของประชาชน ในขณะที่ผู้ผลิตเองก็เผชิญการแข่งขันที่รุนแรงมากขึ้น จากสินค้าจีนที่ไหลทะลักเข้ามาในประเทศไทย แย่งส่วนแบ่งการตลาดและในภูมิภาคอาเซียนด้วย ทำให้ความสามารถในการแข่งขันของสินค้าไทยในตลาดปรับตัวลดลงค่ะ
เป็นตัวเลขความเชื่อมั่นนะคะสำหรับช่วงปลายปีที่ผ่านมานั่นเองนะคะสำหรับภาคอุตสาหกรรมในบ้านเราค่ะ แน่นอนว่าคืนนี้ก็ต้องจับตากันนะคะสำหรับการรับตำแหน่งอย่างเป็นทางการของคุณโดนัลด์ทรัมป์นะซึ่งสธเองก็ประเมินนะคะว่า นโยบายของคุณทรัมป์นั้นต้องจับตาทุกเรื่องนะเพราะว่าจะมีผลกระทบสำหรับอุตสาหกรรมในทุกภาคส่วนเลยค่ะ
ซึ่งในวันนี้นะคะเป็นวันหยุดของสหรัฐอเมริกานะคะเนื่องในวันมาร์ตินลูเทอร์คิงด้วยนะคะดังนั้นอาจจะไม่มีบรรยากาศของสินทรัพย์ต่างๆที่ขานรับแต่หนึ่งในสินทรัพย์ที่มีความเคลื่อนไหวแน่นอนเลยก็คือเรื่องของตลาดคริปโตเคอเรนซีนะคะรอจับตากันแล้วค่ะนี่เป็นความเคลื่อนไหวที่นำมาฝากกันในค่ำคืนวันนี้นะคะพรุ่งนี้สี่ทุ่มกลับมาพบกันสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ